ฝากใจ ไว้ให้เธอกับฉัน ห่วงใยกัน ทุกวันเวลา ด้วยรัก ที่เราเคยสร้างมา มันรักษาและคอยดูแล ดวงใจ สบายเหมือนที่เคยบอกกัน ถูกใจกัน ก็ยังคบกันไป สร้างสม ความรู้สึกมากมายเก็บเอาไว้เป็นกำลังใจ ที่ดี เก็บไว้ ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป ด้วยรัก และด้วยความผูกพัน เมื่อมีวัน ที่ตัวฉันต้องไป จะขอ ฝากหัวใจ ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจ จริงๆ เก็บไว้ ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำ ตลอดไป ด้วยรัก และด้วยความผูกพัน เมื่อมีวัน ที่ตัวฉันต้องไป จะขอฝากหัวใจ ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจ จริงๆ สิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป
ครับสวัสดีครับท่านผู้อำนวยการชาลีแก้วพริ้งกับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลสายอารีรักษ์มณีวิทยาครับในฐานะที่ ผมเป็นบุคลากรคนหนึ่งนะครับในหน่วยงานนะครับเมื่อได้รับทราบข่าวจาก ท่านผู้อำนวยการขอลาออกเนื่องจากสุขภาพไม่ดีก็รู้สึกว่า ใจหายนะครับเพราะร่วมงานกันมานะตั้งเป็นเวลา 24 ปีนะครับที่ผมมาอยู่ที่โรงเรียนเทศบาลไซ ในขณะนี้นะครับก็ได้รับ ความอนุเคราะห์จากท่านผู้อำนวยการดูแลมาเป็นอย่างดีร่วมงานกันจนงานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับ ในสุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอให้ท่านผู้อำนวยการรักษาสุขภาพนะครับให้ดีนะครับแล้วก็ เป็นฝันและกำลังใจกับ ครูและบุคลากรต่างๆของโรงเรียนทุกท่านครับ
ตลอดช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะคะ ตั้งแต่ได้เห็นภาพการทำงานของท่านผอ.ชาลี ในโรงเรียนเทศบาลวัดไทรอารีรักษ์แห่งนี้นะคะ ท่านเป็นผู้บริหารที่เสียสละทั้งแรงกายแรงใจในการบริหารงานนะคะ ท่านเป็นผอ.ที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลในการบริหารงาน เป็นแบบอย่างที่ดีในการมุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนในหลาย ๆ ด้าน ในช่วงระยะเวลา 3 ปีที่ผ่านมานะคะ ได้มีโอกาสร่วมงานกับท่านผอ.ท่านเป็นเสมือนครูในด้านทางการศึกษาในด้านของการบริหาร คอยให้คำแนะนำคำชี้แนะแนวทางดีๆ คอยช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนให้กำลังใจนะคะ ผู้บริหารด้วยกันรวมทั้งคณะครูในการดำเนินงานต่างๆด้วยดีเสมอมา ในวาระแห่งการอำลาในครั้งนี้ ใจหนึ่งก็รู้สึกผูกพันแล้วก็ใจหาย อีกใจหนึ่งก็อยากให้ท่านได้มีเวลาในการพักผ่อนเพื่อรักษาสุขภาพกายให้สมบูรณ์แข็งแรงนะคะ ในฐานะรองผู้อำนวยการสถานศึกษา และเป็นน้องคนหนึ่งในสายงานบริหารการศึกษา ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผอ.ชาลีแก้วพริ้งสำหรับการให้ความสนับสนุนในหลาย ๆ เรื่องนะคะ รวมทั้งการที่ได้มีโอกาสทำงานร่วมกับผู้บริหารที่เก่งดีมีความสามารถเป็นแบบอย่างที่ดีในการบริหารงานให้กับรุ่นน้องนะคะ คอยส่งเสริมให้กำลังใจกันตลอดมา ก็ขอให้ท่านผอ.มีความสุข มีสุขภาพกาย สุขภาพใจที่แข็งแรง ปราศจากโรคภัยทั้งปวงค่ะ
วันเวลาผ่านพ้นมาเป็นประจักษ์ คงแน่นหนัก อุดมการณ์มิท้อถอย เป็นแบบอย่างข้าราชการสมรอคอย งานเต็มร้อยพร้อมมุ่งมั่นร่วมพัฒนา นามท่านผอ.ชาลีแก้วพริ้ง ยอดผู้นำคนจริงคนแกร่งกล้า บริหารงานเต็มหน้าที่สมฉายา สร้างโอกาสสร้างคุณค่าแก่ราชการ ทุกก้าวย่างบนเส้นทางเกียรติยศ ยังปรากฏ ผลงานไว้เป็นหลักฐาน อุทิศกายทุ่มเทใจ ในทุกงาน ด้วยเชิงชั้นการบริหาร มากฝีมือ อันคุณงามความดีที่ท่านสร้าง เป็นแนวทางผู้ร่วมงานต่างนับถือ มีผอ.ช่วยชี้แนะ คอยฝึกปรือ สร้างสมชื่อแก่โรงเรียนเทศบาล จดจารึกผลึกไว้ในดวงจิต จดลิขิต ผูกสัมพันธ์ถิ่นสถาน จดจำสิ่งประทับใจ ในวันวาน กาลหมุนผ่าน เนิ่นนานไป ไม่ลืมเลือน
ดังตั้งใจ ให้ถึงจุดหมายปลายทาง